สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel ประจำวันที่วันนี้เทปนี้อาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำท่านผู้ชมมาที่หน้ากระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตเขาเรียกว่าขาออกนะครับวันนี้เครือข่ายปฏิรูปพลังงานหรือว่าคปภ.แล้วก็กลุ่มผีเสื้อกระพือปีกไม่ใช่ขยับปีกนะผีเสื้อกระพือปีกนำโดยคุณณการจันทิราชนาราโอ้ อ่าก็เป็นนี่แหละเขาเรียกว่าคปภ.นะครับจัดกิจกรรม Car Power พลังของรถยนต์ติดริบบิ้นเขียวต้านน้ำมันแพงเรียกร้องราคาน้ำมัน ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรเข้าใจว่าก็คงจับต้องไปที่ โซล่านะหรือว่าดีเซลก่อนแหละแล้วก็มีข้อเรียกร้องการปรับโครงสร้างราคาแน่นอนที่สุดถ้า อาจจะทำให้ ราคาน้ำมันถูกตรึงไว้ที่ ยี่สิบห้า หรือไม่เกินนี้หรืออย่างไรก็ตามก็ต้องมีการปรับโครงสร้างราคาเป็นข้อเรียกร้องข้อที่สองและข้อที่สามแน่นอนที่สุดลดภาษีน้ำมันนะครับอย่างที่ทราบกันดีน้ำมันที่แพงขึ้นก็มาจากภาษีสรรพสามิตภาษีน้ำมันด้วยเอาไว้ใช้เวลาน้ำมันสูงขึ้นเขาก็จะได้เอาเงินส่วนนี้มาชดเชยส่วนต่างไม่ให้ราคาสูงเกินไปแต่ปกติเวลาน้ำมันถูกเขาจะไม่เก็บ เขาจะเก็บนะครับค่าไอ้ไอ้ที่ตุนเอาไว้นี่เขาเรียกว่าภาษีน้ำมัน เวลาน้ำมันถูกก็จะเก็บไว้ประมาณบาทสองบาทห้าบาทอะไรก็ว่าไปสรรพสามิตนี่ประมาณหกบาทต่อลิตรมันก็เลยแพงขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาน้ำมันมันพุ่งขึ้นตามกลไกตลาดสูงเขาก็จะเอาเงินส่วนนี้มาชดเชยแต่ว่าไม่ได้ดำเนินการเท่าไหร่เท่าที่ควรในในโครงสร้างนี้นะครับดังนั้นก็ลดภาษีน้ำมันซะเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันตอนนี้น่าจะประมาณหกบาทต่อลิตรให้ลดลงบาทสองบาทอะไรว่ากันไปโครงสร้างราคามันก็จะลดลงอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนมันหายไปนะครับส่วนหนึ่งลดลงแล้วก็จะสามารถดำเนินการให้ราคาน้ำมัน คุมราคาน้ำมันได้นะครับนี่ก็คือเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานแต่วันนี้ Car Power เอาภาพมาให้ฟังแล้วก็บรรยายไล่เรียงให้ดูเขาก็มีการรวมตัวกันบริเวณป้ายรถเมล์ตรงนี้แหละนะครับหน้ากระทรวงพลังงานวิภาวดีรังสิตขาออกจะมีก็จะมีการแจกสติกเกอร์ต่างๆเขาใช้สีเขียวนะเป็นสีรณรงค์คล้ายๆสีของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแจกแล้วก็แปะสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวก็ค่อยให้เนี่ยมาให้มาเห็นภาพกัน มีการผูกริบบิ้นสีเขียว แล้วก็ตามกำหนดการ ก็ไม่คลาดเคลื่อนเท่าไหร่นัก สิบนาฬิกาสี่โมงเช้าหลัง เก้านาฬิกาก็จะเคลื่อนขบวนคล้ายๆคาร์ม็อบนะครับแต่เป็น Car Power แสดงพลังนะครับขบวนพลังงาน นะครับนั่นก็คือว่าไปตามถนนเส้นนี้ก็ยูเทิร์นเลี้ยวกลับไปนะครับวิภาวดีรังสิตขาออก มุ่งไปสู่ห้าแยกลาดพร้าวก่อนที่จะเบี่ยงเข้าไปถนนพหลโยธินนะครับผ่านแถวจตุจักร ผ่านสะพานควายนะครับแล้วก็จุดหมายของเขากิจกรรมก็ประมาณสองชั่วโมงว่าอย่างนั้น อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รวมความก็คือนี่แหละครับกลุ่มปฏิรูปพลังงานเขาก็มาเรียกร้องให้ราคาน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรให้ปรับโครงสร้างราคาน้ำมันให้ลดภาษีน้ำมันด้วยซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่จะทำให้ปรับโครงสร้างได้แล้วก็ราคาน้ำมันก็จะสามารถคุมได้มีการรวมตัวกัน สิบโมงหน้ากระทรวงพลังงานป้ายรถเมล์นะครับวิ่งตามถนนวิภาวดีรังสิตขาออกวนกลับไปขาเข้าไปสู่ห้าแยกลาดพร้าวไปสู่พหลโยธินเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกิจกรรมก็คงจะเสร็จสิ้นก่อนเที่ยงนะครับเอาเอามาฝากกันไม่ค่อยได้เอามาฝากถ้ามีการพูดคงพูดคุยอะไรก็หลังจากนี้ละช่วงท้ายๆภาพต่างๆก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินแน่นอนแหละเขาก็มาดูแลตามบทบาทหน้าที่นะครับ อ้าวท้ายที่สุดนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube คุณแก้วรอริน Channel ด้วยนะครับ
ก็เบื้องต้นนะฮะจะเป็นการให้ข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวเกริ่นสักก่อนนะฮะอ่าเป็นการให้ข้อมูลนะครับในเบื้องต้นนะครับของการจัดกิจกรรมวันนี้นะครับ
ถือไม้ให้หน่อยถือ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 มา เป็นถ่ายคลิปแล้ว
อ๋อ
พร้อมไหมคะ
พร้อมนะครับ
ถึงการรวมตัววันนี้นิดนึงค่ะพี่เป็นภาพของการชุมนุมวันแรกด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นการรวมตัวที่จะแสดงความเดือดร้อนเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับตามจริงก็สูงขึ้นมานานแล้วนะครับ อ่าเป็นการรวมตัวในนามของเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยหรือทปปนะครับแล้วก็
กลุ่มผีเสื้อกระพือปีก
พี่น้องประชาชนในนามของกลุ่มผีเสื้อกระพือปีกนะครับ ซึ่งกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้เป็นตัวที่ขับเคลื่อนเนื้อหาการตรวจสอบเพื่อเรียกร้องเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นธรรมมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็พยายามสร้างเวทีการสื่อสารกับทางกระทรวงพลังงานกับทางรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ดีสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเราก็พบว่าข้อเรียกร้องต่างๆของเราเนี่ยไม่ได้รับการตอบสนอง จนสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย จากนโยบายการส่งเสริมสนับสนุน เรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพไม่ว่าจะเป็นไบโอดีเซลหรือเอทานอลก็ดีซึ่งมีราคาสูงขึ้นตามลำดับในขณะเดียวกันราคาน้ำมันอ้างอิงซึ่งสูตรราคาน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยไปใช้สูตรราคาอ้างอิงบวกสิงคโปร์แล้วก็บวกค่าขนส่งเทียมที่ไม่มีจริงเนี่ยนะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขยับสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วประชาชนเนี่ยยังต้องแบกรับภาระบรรดาภาษีต่างๆที่อยู่ในโครงสร้างราคาน้ำมัน แล้วทีนี้ภาษีตัวสำคัญที่สุดที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยฮะสูงขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับต้องเรียนว่าราคาน้ำมันจากหน้าโรงกลั่นเนี่ยอยู่เพียงแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบาทต่อลิตรเท่านั้น แต่ราคาณปัจจุบันเนี่ยอย่างดีเซลเนี่ยกำลังจะไต่ไปถึงสามสิบบาทต่อลิตรแล้วรัฐบาลก็พยายามจะประกาศว่าจะคุมราคาไว้ที่ สามสิบบาทต่อลิตรนั้นเนี่ยแล้วไปใช้เงินกองทุนน้ำมันมาชดเชยนะสองบาทต่อลิตรแล้วกำลังจะมีการกู้เงินมาอีก สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้แน่นอนว่าจะเป็นภาระกับพี่น้องประชาชนทุกคนที่ใช้น้ำมันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลกลับไม่ยอมลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะฮะเก็บกับภาษีของดีเซลเนี่ยถึงลิตรละห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรพูดตัวเลขกลมๆก็คือหกบาทต่อลิตรนะฮะในส่วนดีเซลในส่วนของเบนซินนะครับก็อยู่ที่ห้าถึงหกบาทกว่าๆด้วยซ้ำไปทั้งสองส่วนเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันของเราเนี่ยมันแพงดีเซลถึงสามสิบบาทแล้วก็เบนซินเนี่ยเกินสามสิบบาทไปแล้วนะครับ
หกบาท ครับ
ซึ่งราคาน้ำมันขนาดนี้กับภาวะ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะรัฐบาลจะอ้างว่าราคาขนาดนี้เทียบกับรัฐบาลสมัยก่อนเนี่ยมันไม่หนักขนาดนี้แต่ตอนนี้ต้องอย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดรายได้หดหายหรือไม่มีรายได้เลยนะครับแล้วก็ภาคขนส่งเองก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องดังนั้นในวันนี้เราจึงมาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะฮะด้วยการเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะใครที่คิดว่าตัวเองได้รับความเดือดร้อนนะใครที่อยากจะตะโกนความเดือดร้อนของตัวเองออกมานะฮะสามารถที่จะร่วม แคมเปญในการรณรงค์ กับเราได้นะฮะด้วยการผูกริบบิ้น ติดกับรถของท่านที่ท่านใช้ออกไปทำงานนะฮะ
สีเขียว
สีเขียวสีขาวหรือสีอะไรก็ได้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะแสดงว่าเราได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันครับแล้วก็ร่วมเรียกร้องนะครับลดภาษีน้ำมันห้าบาทต่อลิตรครับ
ครับ
มองว่าไฟสำคัญนะตอนนี้ที่รัฐทำได้ได้ด่วนแล้วก็เร็วที่สุดคือการลดภาษีน้ำมันใช่ไหมคะ
เราเคยเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขโครงสร้างราคาน้ำมันรัฐก็อ้างว่าโครงสร้างราคาน้ำมันที่ต้นทางอย่างหน้าโรงกลั่นเป็นเรื่องของตลาดเสรีเป็นเรื่องของผู้ประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันรัฐบาลไม่สามารถทำอะไรได้ เราจึงเรียกร้องกับรัฐบาลที่เป็นอำนาจโดยตรงของรัฐบาลก็คือการลดภาษีน้ำมัน ลิตรละห้าบาทที่รัฐบาลเก็บอยู่นะฮะห้าบาทถึงหกบาทรัฐบาลได้เงินปีละสองแสนล้านบาทมาตั้งแต่หลังปีห้าเจ็ดนี่ปีหกสี่ เราขอเรียกร้องให้รัฐบาลลดภาษีน้ำมันส่วนหนึ่งไม่ได้งดการเก็บนะฮะ ให้รัฐบาลเปิดพื้นที่พิจารณาไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียวว่าลดไม่ได้แล้วรัฐบาลบอกว่าจะไม่มีรายได้เข้าประเทศ รัฐบาลที่คุยว่าตัวเองเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ในการบริหารประเทศต้องมีสติปัญญามากกว่านี้ในการที่จะไม่ใช่มัดมือชกกับประชาชนด้วยการเก็บภาษีน้ำมันอย่างนี้ครับ
ลดลงอยากให้ลดลงไปที่เท่าไหร่อยาก ที่บอกว่ายังไม่เก็บแต่ว่าควรลดลงไปที่เท่าไหร่
ในขณะนี้เราเรียกร้องนะฮะที่ตัวเลขห้าบาทต่อลิตรนะครับที่จะทำให้ราคาน้ำมันที่ปลายทางเหมือนหรือราคาหน้าปั๊มนะฮะตอนนี้อยู่ที่สามสิบหรือสามสิบกว่าๆเนี่ยฮะลดลงมาห้าบาทต่อลิตรครับราคาน้ำมันก็จะอยู่ที่ใกล้เคียงอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
ลดให้เหลือห้าบาท
ตอนนั้น
ลดลงห้าบาทหรือให้เหลือห้าบาท
ลดลง ลดลงห้าบาทครับ
ลดลดลงห้าบาทครับ
ให้เหลือประมาณหนึ่งถึงสองบาทต่อลิตร
ใช่ครับ
ทั้งเบนซิน
ฮะ
นี่คือให้เหลือประมาณเท่าไหร่
ลดลงห้าบาทนะฮะแล้วให้เหลือประมาณหนึ่งถึงสองบาทต่อลิตรครับ
เพราะเคยมีเคยมีรัฐบาลหลายรัฐบาลที่เก็บภาษีเนี่ยห้าสตางค์ใช่ไหมครับต่อลิตรก็ยังมีมาแล้วรัฐบาลก็อยู่ได้นะครับในช่วงที่เก็บเก็บห้าสตางค์เนี่ยก็ยังอยู่ได้
ครับ ครับ
ครับ
น้ำมันเนี่ยถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยทั้งเบนซินดีเซลใช้ประมาณวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านลิตร ถ้ารัฐบาลยังคงเก็บภาษีอยู่ที่หนึ่งถึงสองบาทสมมติว่าเป็นสองบาทต่อลิตรเนี่ยรัฐบาลยังมีรายได้เข้าหลวงเนี่ยนะฮะอยู่ที่สองร้อย ล้านบาทนะฮะต่อวันนะฮะ สามสิบก็สามสองอ่าสามสองหกนะฮะหกร้อยล้านบาทนะต่อเดือนรัฐเราไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจะไม่มีรายได้เลยเพราะนั้นรัฐบาลเนี่ยจะต้องดูด้วยว่าประชาชนเนี่ยยังคงได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ลดภาระความเดือดร้อนของประชาชนลงมานะฮะด้วยการลดภาษีน้ำมันนะฮะลงมาห้าบาทต่อลิตรครับ
ครับในกรณีนี้นะครับอยากจะให้เป็นเป็นกรณีศึกษาว่าตอนนี้เนี่ยจากสำนักข่าว บี บี ซี เนี่ยรายงานว่า ประเทศอินเดียนะครับโดยนายกรัฐมนตรีอินเดียเนี่ยเห็นใจประชาชนเนื่องจากเกิดภาวะไม่ต่างจากบ้านเรา เศรษฐกิจยอบแยบเนี่ยก็เลยประกาศลดภาษีสรรพสามิตนะครับลงมาร่วมห้าบาทด้วยเช่นกันเราก็คิดว่าคงไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่จะต้องทำนะครับประเทศอื่นเขาก็ทำกันนะครับดังนั้นเราก็เลยก็ขอความเห็นใจรัฐบาลเนี่ยเห็นใจประชาชนทุกภาคส่วนภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี หลายท่านเดี้ยงหลายท่านที่จบมาก็ไม่มีงานทำตรงนี้นะครับประชาชนเดือดร้อนทั้งนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการที่ว่าวันนี้รัฐบาลให้ความเมตตากับประชาชนมากน้อยแค่ไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับวันการ ที่เรากำลังจะรวมตัวต่างๆนะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งของภาคประชาชนที่มีห้องประชุมเรื่องของคณะทำงานเพื่อราคาพลังงานที่เป็นธรรมเนี่ย เรา ถูกตัดเวลาของห้องประชุมเพื่อจะมาแก้ไขโครงสร้างในลักษณะของโครงสร้างอย่างถาวรนะครับในระยะยาวอย่างตอนที่เราเรียกร้องในระยะสั้นตรงนี้คือขอลดภาษีสรรพสามิตลงมาห้าบาทก่อน แต่ในห้องประชุมของคณะทำงานเพื่อพลังงานที่เป็นธรรมที่ตั้งแต่สมัยท่าน รัฐมนตรีสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ได้ทำการลดราคาหน้าโรงกลั่นไปแล้วนะครับห้าสิบสตางค์ต่อลิตรซึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานของท่านรัฐมนตรีสนธิรัตน์นะครับพอมาเป็นรอยต่อของท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ยการประชุมเปิดนัดประชุมนัดแรกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มาติดภาวะโควิดเราก็เข้าใจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเปิด ประเทศแล้วเนี่ยเราอยากจะทวงถามผ่านสื่อตรงนี้ว่า ขอให้ท่านจัดการเปิดห้องประชุม คณะทำงานเพื่อพลังงานที่เป็นธรรมเนี่ยให้ประชาชนได้ประชุมต่อแล้วก็จะได้สำเร็จเป็นข้อข้อราคาน้ำมันของประเทศไทยถ้าสำเร็จทุกข้อและรัฐบาลร่วมมือกันนะครับเพราะภาคประชาชนมีสูตรมีมีวิธีการแก้ไขหมดถ้าแก้ไขหมดเนี่ยราคาน้ำมันมันจะไปใกล้กับมาเลเซียแล้วก็ใกล้กับพม่า ตรงนี้น่าจะเป็นของขวัญที่ดีแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่ภาครัฐที่มีหน้าที่ต้องทำภาคราชการที่มีหน้าที่ต้องดูแลประชาชนเนี่ยจะก่อให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศโดยองค์รวมครับ
เรามองว่าวันนี้อะค่ะที่ออกมาเรียกร้องทำเป็นขบวนทำ
มีความอิสระในการสื่อสารในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกร้องให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ถ้าเห็นว่าตัวเองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่ขยับสูงขึ้นได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจเนี่ย เราคงมีสิทธิ์นะฮะที่จะแสดงหรือตะโกนความเดือดร้อนของเราออกมาเพื่อให้รัฐบาลนะฮะ ท่านอาจจะคาดหวังหรือไม่คาดหวังกับรัฐบาลอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็คงจะต้องส่งเสียงไปนะฮะในฐานะที่เขามีอำนาจโดยตรงในการกำกับดูแลโครงสร้างราคาน้ำมันนะฮะและอย่างที่เรียนนะครับว่าโครงสร้างราคาน้ำมันในขณะนี้ ตัวแปรสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยนอกจากจะอ้างเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเรื่องของราคาน้ำมันตลาดโลกที่ขยับสูงขึ้นแล้วรัฐบาลเองเนี่ย ก็แสดงว่ารัฐบาลเนี่ยทราบถึงสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป นะฮะดังนั้นรัฐบาลเนี่ยจึงไม่ควรที่ใช้นโยบายภาษีเหมือนตอนที่ช่วงราคาน้ำมันตกต่ำตอนที่รัฐบาลเข้ามาในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วรัฐบาลเองก็ต้องน่าจะมีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนนโยบายโดยเฉพาะนโยบายด้านภาษีการเงินการคลังที่ว่าจะใช้วิธีมัดมือชกแสวงหารายได้โดยวิธี ด้วยการบังคับเก็บภาษีกับพี่น้องประชาชนผ่านทางราคาน้ำมันนั้นในสถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน อีกทางหนึ่งนะฮะอย่างที่เรียนนะครับว่ารัฐบาลน่าจะปรับเปลี่ยนแนวคิดนะฮะทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลน่าจะปรับเปลี่ยนแนวคิดว่า ตอนนี้รัฐบาลใช้วิธีเก็บภาษีน้ำมันเนี่ยไปกองอยู่ที่หน้าตักรัฐบาลเนี่ยปีละแสนสองแสนล้านบาทต่อปีนั้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลคืนเงินจำนวนนั้นเนี่ยมาสักกึ่งหนึ่งคือแสนล้านบาทต่อปีมายังพี่น้องประชาชนผ่านทางโครงสร้างราคาน้ำมันนะฮะด้วยการลดภาษีน้ำมันเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบกระจายไม่ใช่รวมศูนย์อย่างที่รัฐบาลทำอยู่นะกระจายหมายความว่าอย่างไร ถ้าราคาลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า บาทรัฐบาลกำลังจะเปิดประเทศด้วยการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว รัฐบาลกำลังรับภาระเรื่องของพืชผักราคาแพงการขนส่งเขาก็จะสามารถที่จะลดทอนต้นทุนราคาต่างๆเหล่านั้นตรงนั้นมาได้มันก็จะทำให้เกิดพื้นที่ทำมาหากินของพี่น้องประชาชนทั้งระดับเล็กระดับกลางและระดับใหญ่ได้ด้วยเงินหนึ่งแสนหรือแสนห้าล้านบาทที่รัฐบาลคืนให้กับประชาชนผ่านภาษีน้ำมันครับไม่ควรใช้วิธีรวมศูนย์รัฐบาลว่าจะเป็นคนจ่ายเงินออกไปแต่เพียงทางเดียวนะครับผมคิดว่าตรงนี้ต้องให้นักเศรษฐศาสตร์นะฮะทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยต้องปรับแนวคิดตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ
โอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับ